สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดียามเว็นพี่น้อง มื้อนี้เด็กๆ <laughs> มาหลิ้นเฮือนอ้ายนัทเต็มเลยพี่น้องมื้อนี้ น้องลุงน้องหยัง <laughs> น้องขวัญก็มา สบายดีแล้ว น้องลุง
สบายดีจ้าป้าลุง
น้องลุง
สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้าป้าลุง
อานนท์นี่ อานนท์นี่ ไปดีแล้ว อานนท์ อันนี้ก็มาหลิ้นนำหมู่อันนี้ <laughs> พากันมาหลิ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้เรื่องหมู่เลยเนาะนี่เนาะ ยิ้มเปื่อยๆ ใช่เลย น้องขวัญพี่น้อง <laughs> น้องลุงสบายดีพี่น้องแล้วบ่
สบายดีแล้ว
<laughs> ส่วนน้องทองเพิ่นบ่อยู่ทางพุ้นเด้อพี่น้อง สาวนางพาแซ่บเพิ่นมาหลิ้นนำพี่น้องเอ้ย เฮาสิเฮ็ดของกิน น้องนัทสิทอดลูกชิ้น แล้วก็สิตำหมี่เลยจ้าพี่น้อง สุขุสุคน เผื่อทางแม่น้อยกับสาวนาง <laughs> สิตำหมี่ น้องนัทสิตำ น้องนัทสิแหละคือคนตำพี่น้องเอ้ย พากันกินกัน แม่น้อย
สบายดีพี่น้อง
สาวนางพาแซ่บ
ไปการเรื่องของมา ไปลูกไปลวก ลวกเขานี่ใส่หมี่แน่
ใส่ถ่านลูก ใส่ถ่านลูก
อันนี้ แล้วก็ไปปูสาดนั่งในผมนั่นกินไปจ้ะ
เออ ติดกะหากะเมือเนาะ
แล้วลูกชิ้นมาไป
นี่ไปเฮากันลวกหมี่ก่อนเลยจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนแรก สิทอด
กรอบสาวนางลวกหมี่แล้วจ้ะ
ทอดลูกชิ้นลวกหมี่แล้ว แล้วก็พี่น้อง ทอดแล้วก็สิตำร้อยพี่น้อง
แม่แพนนะ
ให้น้องอานนท์ลูก
เออ แบ่งให้น้องอานนท์หน่อยเด้อค่ะ
เมื่อกี้นี้เพิ่นปะบ่
เออ เพิ่นปะว่าฮ้อน แล้วเพิ่นปะถิ่มตึงโลด
เออ เสียบไม่นั่นเลยให้ เออ
เพิ่นก็ย่านฮ้อนคือกันเนาะ
อันนี้ อันนี้ ให้แม่จับมาเนี่ย
เมือเลยบ่อานนท์น่ะ
ให้แม่เป่าก่อนเด้อ
เมือไว
ตัดผมมันก็เลยมันวันข้าง
เออ พอตัดให้บ่
พอตัดให้คือต้องเดิน
เออ วันอังคารก็ดีเลย
เก่าเพเลย
ปวด เอ้ย
อันใหม่วะ
ทางแม่น้อยก็ตำหมักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ตำหุ่งให้เด็กๆ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอีกผ้าหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง
มาพี่น้องมากินนำกัน ตำหมักหุ่งกับทอดลูกชิ้น
เด็กๆ ก่อน แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ สุดอันไหนอันไหน ซุ่มกันสองคนกับสาวนางพาแซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เดินแล้วมัน
ได้โอกาสมาเล่นนำ หลายมื้อเติบเนาะ
หลายมื้อแล้ว มาตั้งแต่มื้อนะผม ตั้งแต่มื้อออกพรรษา
มาเยี่ยมคนน้อยบ่
เยี่ยมคนน้อยแล้วมาแวะเล่นเลย
เอาหมากหุ่งให้เด้อ เพิ่นเอาหมากหุ่งให้
เอาหมากหุ่งมาต้อน
เฮือนนี่ เฮือนนี่ สองหลังคาเฮือน
ถ้าสิออกมาเล่นคู่มื้อพัดย่างนำรถพี่น้องเอ้ย
มันไม่รถมันนางเจ้าค่ะ
มีแต่รถใหญ่อะขับบ่เป็น
<laughs> มีรถใหญ่ใหญ่คันเดียวขับบ่เป็นจัง
รถจักรคันเดียวผัดอ้ายเอาไปเฮ็ดเวียกยากรถ
แม่น เอากระแจนะปืดลงน้ำมัง
ไปหน้าใดถอยหลังบ่เป็น
ถอยหลังบ่เป็นมาจากปะ
<laughs> มันใส่เลขยากรถถอยใหม่
เลขถอยเลยเลขถอยกัน
เลขถอยมันใส่ยาก
บ่เป็นนะคำเป็นนั่นเนาะ
ขาดมันอ่ะนะ รถกระเพาะนะใบแหลนลายเดือนแล้ว
เอ๊ะมันทำอะไรแรงกันเนาะ หลายปีเลยเนาะรถจักรเนาะ
หาปีเลย
ฮอดบ่หาเป็นปีเลยนะ
หาปีเลยเด้ ทางนี้ยังหมด
ไวอยู่เนาะ อีหลีได้เนาะเงินผ่อนบ่ให้เว้าเลย
โควิดนี่ฮะง่าย
อย่างไรพี่น้องเอ้ยผู้ใดกะ
จะเงินไปในชีวิตโลกอะเนี่ย
โอ้หมดบ่
น้องมิวมัดมาหรอก
จนเต็มปากอ๋อ้
โอ ดู
มึง
ฮะทำไมเนี่ยกินน้ำไป
แน่เหลือบ่ของเขากะ ลูกชิ้นนะ เขาบ่กินหมด
เอาไปกินน้ำไปลูกไปไหนไป
น้ำอยู่พุ่นเด้น้ำเย็นอยู่พุ่น
พูดน้ำอยู่พุ่นน้ำก็เย็น ไป
ไปผู้ก่อนไปลูกไป
ไปพูดก่อนไป กินน้ำเด้อ
เด็กๆพี่น้องเลย
ทำได้บ่ได้เด้อพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยให้เด็กๆเขา กินส้มตำ ลูกชิ้นทอดลวกหมี่ สาวนางทอดอยู่อ่ะได้แล้วไป เดี๋ยวฉันนั่นบ่นางค่ะ เอาไป
กินนั่น ออกไปเลย
เรียบร้อยสบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีจ้าป้าลุง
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 ลุงนะ
สบายดีจ้าป้าลุง
พากันกิน มีน้องลุงน้องมุกน้องทองน้องไอติมน้องมิวน้องใหม่มาแล้วไหม น้องขวัญมากันมากินนี่ทอดฮอทดอกนี่
ผัดกิน
ยังเก็บอยู่วะ
คนลง
เดี๋ยวทอดฮอทดอก
เรื่องนี้นะน้องเลย
ทอดลูกชิ้นนะกินแล้วแม่ขวัญ โหยังเก็บอยู่ แซ่บบ่
ค่ะ มันเป็นนางกินกับ อ่อนมือ คนเกมผู้เดียวคอยนำ
แซ่บบ่น้องทอง
นะ
เพชรบ่ตำบักหุ่ง บ่เพชรใส่บักเพชร2-3หมากหนึ่ง ชิมเบิ่งแม่น้องลุงตำบักหุ่ง
ถ้าชิมแล้วเขาเพชรซ้ำหมาก ถ้าเขาหมักกินซ้ำหมาก ใครก็หมักกินคือกันแต่ว่ามาหมักกินลอยหน่อย เป็นหมักกิน
โอ้แล้วหมักกินหลายกว่าสุเจ้า กินเลยหน่อยบ่
แทงกระแตก
ซื้อมากินเลยหน่อย
เจ็บท้อง ถ้าเป็นตำมะฮุ่งและค่อยกินเพชรก็ได้ ต่อไปเจ็บท้อง ต่อไปปวดที่พุดพุด อย่าว้าวถ่ายคลิป
<laughs>
ตัดออกเลยเด้อ ตัดออกเองเนาะ
บ่กินบ่ขวัญ
เอ้ยน้ามากินเผ็ดได้แล้วเด้
จ้าเจี๊ยบจ้าเจี๊ยบ
เอ้ยน้ามากินเผ็ดได้แล้วเด้ เอา
ไอ้ลุงเอาให้ บ่กินซ้ำบ่
ก็บ่มัก อยู่ในซาว่าจะสิไปเอายา บอกกิน
นี่เราจับเอาเองก็ได้น้องทอง น้องทองเป็นห่วงน้อง มีแต่คนน่ารักพี่น้อย พากันค่อยๆกินเด้อ
อันนี้กิน มันก็ฮ้อนมากเลยนะ ต่อไปกันกินทองและ
นั่งดีๆไอติมน้องไอติม นั่งดีๆอีหลาคำแพง
เคยโตนะ ชิดหน่อยได้เราใส่กินตอนนึงไม่กิน ต่อไปกันจะท้องแล้วได้อะไร ร้อย เนาะเพื่อนกูว่าอยู่เจ็บท้องได้ เจ็บท้องไม่ต้องข้ามคำเจ็บท้อง
บ่เจ็บ
ใช้บอเพชรใส่ร้อยหน่วยฮะ
ชิปหนูยังปากเวอแล้ว
หน่วยได้เราใส่
แล้วใส่สามหน่วย
ใส่ซ้ำหน่อยเขาพอกินได้ พอมากินหน่อย จะไปกินรอบ มึงกาดเนี่ย แซ่บมึง รู้แม่ขอสามอย่าง
อย่าง
แซ่บบ่เด็ก
โอ้ข่อยอื่นตะมง
ๆ ไปนั่งนะอีแม่ผู้ไอ้หมก
เอาตามันเมื่อจะยาละ
เจ็บบ่
เอาขนมสิ
เสียแล้ว
ว้ายเครียดแล้วน้องข่อย
ลูกชิ้นค่ะ
<laughs> เครียดแล้ว
นี่ตกลาย ไปหมักมันหมัก
เมื่อเราไปเจ็บหัวเข่า
นั่นเจ็บท้องกูจะกินเลย เออเราบอก
ลืมเกิบแล้ว
ใส่ชามหน่อยนี่จับบอก หน่อยชามหน่วยถ้า100หน่วย ค่อยก็มักสามหน่วยคือเดียวอีมิวตายเลย แถวค่อยก็มักสามหน่วยคือเดียว ร้อยหน่วยนะ สามหน่วย เอามาสามหน่วยคือเดียว ค่อยจะกินลูกชิ้นคู่กับตำบักหุ่ง
ไปใส่นะพร
ค่อยสิเฮ็ดเสียงมา
เด็กๆพากันกินนะเนี่ย
เอาสิเฮ็ดแซนด์วิช
เอาเรียกบังเลย
แซนด์วิชใส่ตำบักหุ่ง
เบิ่งวันที่เบิ่งจักตอนเนาะ
ชิมบังด้วยเสื้อตำบังหุ่งนะ
อืม
แซ่บได้
แซ่บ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 
ใส่ตำ
ของน้ำบ่มีเขาลูก
แซ่บแล้ว ใส่เบิดชามเลยทอง
ป้าใครก็บ่กิน
นี่เคยสิบอก ถ้าคันเอามารวมกันคลุกเข้ากันนี่
อร่อย
อร่อยเลย นี่เลยนะ
เอิ้นพี่น้องมากินนำกันแหน่
มากินน้ำทองนะจ้า ป้าลุง มีทุกคนนะจ้า มา มาเด้อจ้า มากินนำน้องลุง แล้วก็น้องทอง น้องไอติม น้องมุก น้องมิว น้องไม้ ไหนเด้อจ้า
มาเป็นคนเลยเนาะ
เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่น้องมุก
มาแล้วจ้า มากินกับน้องมุกนะจ้า
มา มาเด้อจ้า
มิวเด้ มิว
น่ากิน
มากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
เฮ้ย
เอาบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย อีมิวลาแหละ
หลายเลยนะ
ลาไว้ ชนิดหนู
บ๊ายบายเลย บ๊ายบายแบบนี้ จะว่ามาเลยจ้า แล้วก็บ๊ายบาย
แซ่บบ่ เป็นอะไร
แซ่บ
แซ่บ
กินน้ำก่อน
แซ่บแฮง
อ่ะ ลาพี่ลาน้องให้เอื้อยซะบัดนี้
เราส่องจะก่อน
ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แม่นัท PKS นั่นนะจ้า แม่น้อยแฟมิลี่นั่นนะจ้า คลิปหน้าเจอกันจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฝากซ่อง ฝากซ่อง
จ้า
ฝากช่องจอนางพาแซ่บนะจ้า บ๊ายบาย ฝากช่องครอบครัวสาวผู้ไทยหน่อยนะจ้า
น้องลุงเด้
แม่เฒ่าหมวยพาชิมหน่อยเด้อจ้า
แม่เฒ่าหมวยพาชิม
น้องลุงน้องเมฆด้วยนะจ๊ะ ว่าทองฝากเมื่อกี้นี่ว่า น้องลุงคนน่ารัก
ไปก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย